สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์สูตรน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่เกิน 10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ หรือว่าจะนำไปต่อยอดสร้างเป็นธุรกิจทำขายก๋วยเตี๋ยวเองก็ได้ค่ะ ส่วนผสมและเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมซีอิ้วขาวค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ อีก 6 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ มาม่าใช้ 4 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยตาสามแม่ครัวค่ะ ใช้อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานของเด็กสมบูรณ์ค่ะ ใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 150 มิลลิลิตรนะคะ ถ้าอยากได้ความเข้มข้นมากๆ ให้เพื่อนๆลดปริมาณน้ำลงค่ะ จากนั้นเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้เพื่อนๆเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 5-7 นาทีเพื่อให้กลิ่นน้ำส้มสายชูเนี่ยเบาลงค่ะ พอเคี่ยวผ่านไปนะคะ ประมาณ 5-7 นาทีแล้วน้ำซอสของเราก็จะงวดลงค่ะ แล้วก็มีความข้นขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นตามลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของอัตราส่วนช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับนะคะ เอาเป็นช้อนทานข้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็ตวงตามนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งต่อกันเลยค่ะ ลวกเส้นให้นิ่มก่อนนะคะ ลวกเส้นจนนิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่เส้นยังร้อนๆอยู่ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆใส่น้ำกระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้เส้นไม่กอดติดกันค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆราดด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งของเราลงไปเลยนะคะ ถ้าชอบรสจัดมากก็ใส่เพิ่มลงไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จำนวนมากน้อยเนี่ยต้องแล้วแต่รสชาติที่เพื่อนๆชอบทานนะคะ แล้วก็จำนวนเส้นที่เพื่อนๆใส่ลงไปด้วยค่ะ คลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่หมูลวก ตับลวกนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นตามความชอบเลยค่ะ เราทำทานเองนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ มาม่ามีสูตรทำกระเทียมเจียวให้อร่อยด้วยนะคะ มาม่าจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนค่ะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามดูกันได้นะคะ เสร็จแล้วก็โรยถั่วงอกค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ถั่วลิสงป่นนะคะ ถ้าชอบความเข้มข้นหรือรสจัดจ้านก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำซอสของเราลงไปได้อีกค่ะ แค่นี้เราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ อร่อยๆไว้ทานกันแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำตามดูกันได้นะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกมาม่ากันบ้างค่ะ มาม่าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้หากเพื่อนๆถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะสำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ